สวัสดีครับพี่น้องครับแฟนคลับ FC ที่ติดตามทางช่องดีลำเพื่อน OFFiCIAL ครับ โอ้เพิ่นเพิ่นลังมาจากไสลังมาจั่งใดพี่น้องครับเพิ่นลังมาจั่งใดพุ่นน่ะ โอ้เพิ่นบ่ทันได้ขายบัตรอยู่ป๊าดโธ่เบิ่งทางหลังอีกเด้อพี่น้องครับเบิ่งทางหลังอีกครับพุ่นน่ะพุ่นน่ะครับโอ้ยมื้อแลงเบิ่งแหน่พี่น้องครับหกโมงครับตอนนี้หกโมงครับป๊าดคุณยายป๊าดท่าน
ก้าวมาก็ก้าวมาโขเขา
กินกระตาหมากกินข้าวไปล่ะ กินข้าวโอ้ยหัวเข่าปกติบักไง
กินข้าวเหนียวข้าวเหนียว
จังได้ดอกลูก
ป๊าดโธ่
คนเต็มคนเต็ม
โอ้เอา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 จองที่ไปจองที่
ปวดหัวเข่าน้ำเหนือ
ปวดหัวก่อน
เอ้ย มันอยากมาเห็น
โอ้ยอยากมาเห็นเอาเอาเอา
อยากมาเห็น
คุณนะ โอ้ยคุณยายสวัสดีครับผมมึงเนี่ยล่ะคุณยายเพิ่นว่าปวดหัวเข่ากับมามึงนะ
เออ
โอ้ยอยากมาเห็นพะนะวะ
ผู้เฒ่าเพิ่นมักม่วนเด้
อิ้วคุณนะเอา
ไปกันดิครับ
สวัสดีครับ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  โอ้
รอยังรอคือเก่าเนาะ
ครับผมโอ้
นอนอิ่มไป
อิ่มครับอิ่มโอ้ยนอนทั้งวันเลยมื้อนี้บักบักไก่มื้อนี้เดินทางมาบักไก่
ว้า สบายเนาะ
สี่สิบกิโล
ครับ
สี่สิบเจ็ดกิโลมาหอดแต่สองโมงเช้านอนแต่สองโมงเช้าเท่าค่ำ
เหลือแค่โมงทีนี้
แจ้งคือเก่าครับบัดนี้
อยู่นี่สอดแจ้งคือเก่า
แจ้งคือเก่าแจ้งคือเก่า
อายะเนี่ยหนาวิธีแจ็คสิไปยืนเต้นได้บ่เนี่ยนะ
จังว่าครับไปเบิ่งศาสตร์นั่นล่ะบ่มีหอนหมองสิปูใครอยู่หรอกท่านนายกท่านมาปูก่อนอยู่
นายกเอฟซีตัวยงได้นี่
ครับครับโอ้ปาดโธ่คุณนะพี่น้องครับ ระบบไฟ โอ้มาเดือมตาเถอะเนาะบัดนี้ ไปเบิ่งคุณยายเขาเจ้าปาดพี่น้องครับ ผมเหลือบตา <laughs> เฮ้ยหากินข้าวน้ำคุณยายนี่ว่าหือจังใดหือเป็นจังใดก็
เต็มลูก
โอ้คุณยายได้ระบบมองนั่งโอ้
โอ้ยมีรายได้แล้วละมองนั่งนี่นะลูก
เอานี่บ่แม่เอานี่บ่
จ้า จองตั้งแต่กลางวันพูนน่ะ
โอ้จ่องแต่เที่ยงพอนะ
จองตั้งแต่บ่ายโมง
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอเคบอ
เยี่ยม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 
อีหลีเนาะบัดนี้เนาะ
ได้การครับได้การ
โอเค โอเค
โอ้
เอ้ยอยากเบิ่งหลาย อยากเห็นนี่นั่ง
ได้เห็นแล้วครับมื้อนี้ได้เห็นแท้
ฮันนี่เสียงอีสานมาสิงอยู่เนาะ
เนาะ
เออแมนอยู่เนาะ
โอ้คักคักคัก
คักขนาดเลย
คุณนะ อ้าวคุณยายทางพี่ก็มีบัดนี้พุ่นน่ะสุดยอดเตรียมผ้าห่มมาบ่แม่เตรียมผ้าห่มมาบ่
เกมมาอยู่ค่ะ
โอ้ครับผม
ช่องยังนี่ช่องยัง
หามันหนาวหามันหนาวบัดเด้อ
มาดึกๆนะท้ายท้ายทอดช่องยังนี่
ครับ อันนี้ช่องฮอตดี้ครับผม อ้าวคุณยาย
นะ สวัสดีค่ะไอ้ไม่ใช่จะบอกภาษาบ้านเพิ่นไอ้ก็
โอ้เป็นจะไปหาบอกนะ
เอาเพิ่น
โอ้เป็นจะไปหาบอกนะ
ว่า
โอ้ยคุณนะครับ โอ้ทางหน้าไหมปาดโถเอาคุณยายคือฮักกะมาหอดขึ้นเด็ดปูทั้งหนาแล้ว
มาจองสาร มาจองตั้งแต่ตั้งแต่สองโมงเช้า
โอ้จองแตั้งสองโมงเช้า
แท้ของแท้เลย
ปาดของแท้จองสัตว์ตั้งสองโมงเช้า
ยานยานบ่เห็นอีหลา ยานยานบ่เห็นอีหลามาเบิ่ง้ไกล
โอ
มาเบิ่งอีหลา
เนี่ย
ๆ FC อีหลานี่นี่
อันนี้ครับ ครับ แมนครับคุณนะจองเลยแม่นบ่ครับ โอ้ โอ้ สุดยอด สุดยอดครับ คุณน่ะ โอ้ย กินเข่าวไปละครับ นี่กินข้าวแรงไป
กินแล้วจ้า
โอ้ โอ
โอ้ยยันพอ้ท่านหักแพงพุ่นบายบายจ้า
สุดยอดเลย
สวัสดีครับ โอ้ยตายแล้ว ไม่เจอคนหล่อพี่น้องเอ้ยทั้งมือทั้งเล่นเนาะพี่น้อง
พี่สนพูดดีมากเลยครับผม
ขอยี่สิบบาทครับพี่น้อง
โอ้
ป้าฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์พระเอกนิสัยดีที่สุดป้าดแต่อย่าอย่าหลังกล้องเลยครับ ผม แกล้งคนที่ว่าเล่นเลยนะครับพี่
ไม่ใช่อะไรหรอก
พี่น้อง
ผมจะพูดอะไรให้ฟัง
ครับผม
คือเมื่อกี้เนี่ยผมไปกินก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ผมลืมจ่ายตังค์เขา
โอ้เลิกคุยกันได้ยังไง
ผมจะไปจ่ายตังค์
ไปไปไปหลังไปยังครบจะจะหกโมงครึ่งแล้วดิ
ฮะ
ประชุมดิ
ใช่ครับ
เดี๋ยวโอ้ยเนาะ
นี่แหละคลิปนี้แหละ
จะด้วยจะด้วยนะน้อง
โอ้ยายห่อข้าวมากินด้วย สุดยอดมากเลย สุดยอดมากเลย
อ้าวเดี๋ยวก็ออกมา
รอหักแพงกับบุงหญิง
นวดนวดนวดอีอีหนูนวดอีหนูนั่นนวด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 อยู่บนเวทีนู่น
อันนั้นไม่ยังอันนั้นไม่ยังนั่น
เป็นเซอร์ใหม่
โอ้แดนเซอร์ไม่ติ
ครับคลิปนี้เท่านี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
เอ้า เท่านี้จังไดเดี๋ยวนี้
เอาค่อยจะรีบโหลดดิ
โอ้จะรีบโหลด
เออคลิปนี้ต้องแบบต้องโหลดเร็ว
โอ้โห ปัง ปังแน่เลย สุดยอดมาก ๆ ครับ ต่อไปก็จะเป็นการประชุมนะครับ พี่น้องเขาสิเขาไปประชุมหลังเวทีครับ อ๋อพูดนะครับ มาแล้ว โอ้ยเด็กน้อยก็มีผู้เฒ่าก็มีครับคุณน่ะมีพูดนะครับป๊าดพี่น้องเอ้ยสุดยอด เนี่ยครับอ้าวคุณพ่อมาแตาบ้านใดเนาะครับ คือได้มัดปูสาดไก่แท้พ่อ
เพราะมาไกล
ฮะ
เพราะมาไกล
พ่อมาแตาบ้านใดครับผม
พอมาจากบ้าน คิดก่อน
คิด คิดบ่ออก
เอ๊ะจะเอาชื่อบ้านอะไรดีอะ
โอ้กินกินเขาวกินน้ำไปคุณพ่อครับ
นี่
ไม่กิน
พอมันเรียก พอเออชื่อบ้านนี้ไปบ้านมามันพูดพูดพูดคำไม่เพราะดิ
พูดไง
บ้านกู้
มันพู
กูบ้านกู
บ้านกู้
เฮ้ยคือถามดีๆสิคือบอกกวนแท้สิ
เออ บ้านกูเออก็บ้านเจ้าล่ะแต่ซื้อบ้านหยังเตี้ยได้อยากคิดแล้วบอสท่านเขอมาอยู่เดี๋ยวรอจักค
นี่ครับก็มา
มาก็และบ่โอ้แสดงว่ารักษาเวลาอยู่ซั่น
มื้อนี้เขามีประชุมแม่นบ่พ่อ
แม่น
มีประชุม แต่ว่าผมสิไปจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวแม่อั่นร้านก๋วยเตี๋ยวก่อนจะได้จังกินก๋วยเตี๋ยวแล้วย่างเปิ้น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 มาโลดแหม
เรา อืม โอ้ยอยากอายเพิ่นอยู่ไกลเวลาไป
โอ้ยหาเว้าเนาะทำมาหากินไหม ไปก่อนพี่น้องเฮา
เออตรวจสอบ
ผมสิไป สิไปจ่ายเงินแม่แล้วก่อนผมลืม กินก๋วยเตี๋ยวจะได้จังบ่จ่ายเงินเพิ่นพูนร้านอยู่หม้องต้นตาลพุ่นพี่น้องต้นตาลคู่ <coughs> พอดีทวีศักดิ์จะได้ยังหลงหลงลืมลืมๆมันเป็นหนี้คนเนี่ยลืมดีดีดอก <laughs> ขอบคุณนะครับร้านค้าร้านขายไม่ต้องเป็นห่วงครับ โอ้ผมบ่ได้เว้าเล่นผมเว้าอีหลีเด้พี่น้องผมบ่ได้เว้าเล่นเด้ผมลืมครั้งลืมเนี่ยแม่กินข้าวหรือยัง เอ้าทำไมไม่กินล่ะทำไมไม่กิน มาแล้วครับโอ้น้ำมีอย่างน้อนี่เนาะนี่เป็นแต่แซ่บแท้เนาะเนาะโทษพี่น้องโทษเนี่ยครับร้านนี่แหละ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแม่เก็บตังค์ไหมครับ
สวัสดีครับ ไม่เลยไลฟ์ถ่ายคลิป ฮะ เอิ้นประชุม แม่ของผมลืมใจ เมื่อกี้นี่ผมกลับขึ้นมาจาก
แต่ว่าที่รับรองถึงกี่วันก็ต้องมาจ่าย
จ่ายใจให้เขาครับ
ไม่ต้องกลัวนิสัยดีมาก
หอดหลังไว้ที่เราเมื่อกี้นี่
เรื่องนิสัยอ่ะ
กำลังสีย่างเขาไปประชุมไหม
เขาเรียกฮอดดี้อ่ะเพลงรูปหล่อนิสัยดีเสมอต้นเสมอปลาย
เนี่ย
เอาพี่มดไปถือมาไป
สุดยอด ครับ
ถือมาพี่มดเด้อ
ป้าเฮ้าบัดนี้ป้าป้าประชุมแล้วครับผม
ประซุ่มแล้วก็เลยถือเขาไปเอง
ไปพี่น้องเฮ้าขอขอไปประชุมกันครับพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับ สวัสดีครับ